สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายแตนกสิมาแนะนำ รถคันใหม่นะจ้า ที่หลีท่งยนตการ มื้อนี้ยายแตนกสิมาแนะนำ ฟอร์ด เรนเจอร์ ปี 2010 นะจ้า ราคาอยู่ที่ 229,000 บาท ระยะทางเข็มไมล์ก็แค่ แสนกว่า มื้อนี้เฮาก็ ค่างวดบ่แพงพี่น้อง 4,000 กว่า 4,000 กว่าเดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งข้างในรถกันนะจ๊ะเนาะ จ้ะ เฮาก็สิมาสตาร์ทเครื่องเบิ่งเนาะจ้ะ ยายแตนก็บ่มีหยังดอกมาโฆษณาขายแต่รถนี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิลักขายอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง ฟอร์ด เรนเจอร์ เข็มไมล์ก็สิอยู่ประมาณแสนกว่า 170,000 174,580นี่ล่ะ เอาแสนกว่าละไป ราคาเฮากับเบาๆ แอร์เย็นสบายพี่น้อง โตสูง ฟอร์ด เรนเจอร์ 2010 โตสูงเนาะ ราคาเฮาก็อยู่ที่ 229,000 บาท ผ่อนก็บ่หลาย 4,000 กว่า 4,500 นี่ล่ะพี่น้อง 4,500 นี่ก็เฮาก็ อาชีพได้ก็ออกได้ บางคนก็ย้านว่าเจ้าของบ่ผ่านติดค้ำติดหยังเนาะแต่ว่าร้านของเฮามานี่ติดค้ำก็ออกได้หมด เกียร์ธรรมดา เบรกมือ ราคาของเฮาอยู่ที่ 229,000เนาะพี่น้อง ลดสุดๆแล้วล่ะธรรมดามันก็อยู่ที่300,000กว่าล่ะ แต่ว่าเฮาก็ลดให้พี่น้อง ได้ ลดไปเล่นสงกรานต์เนาะ สงกรานต์บ้านเฮาปีนี้ก็คนมาเบิ่งกับยายแตนหลายหลาย ยายแตนก็หารถที่บ่มันบ่แพงจนเกินไปเนาะเพราะพี่น้องสู้ไหว นี่ละคันนี้ละ 229,000 บาท ราคา4งวดละ 4,000 กว่าบาทพี่น้องพอเอาตายว่า มีแคปหลัง เดี๋ยวเราออกไปเบิ่งทางนอกกันเนาะพี่น้อง ออกไปเบิ่งภายนอกกันเนาะว่ามันจะเป็นจังไดฟังคนขับนะจ๊ะแคปเปิดได้ แคปของเราเปิดได้ เบาะปรับสบาย ยายแตนก็สิมาลักขายคือเก่าหั่นล่ะ เบาะนั่งข้างหลังกะโออะสำหรับครอบครัวเนาะ อีหยังก็เดิมๆหมด อะไรก็เดิมๆหมดล้อแม็กล้อนี่ก็เดิมๆเด้อมาแตะเก่าเลยพี่น้อง กระบะก็ใหม่ๆ ใหม่ๆเลย มีกันชนพร้อม ก็ฝากพี่ฝากน้องนะจ้าฟอร์ด เรนเจอร์ ราคา 229,000 บาท เอาไปเลยงวด 4,500 ยายแตนจัดไปเลย อาชีพใดก็ออกได้ชาวไร่ชาวนาชาวสวน รถเร่ขายของนำตลาดนัดก็ขายได้หมด เพียงแต่ว่ามาคุยกับเฮาเดี๋ยวเฮาจะหาทางออกให้ ติดแบล็คลิสต์ก็หาทางออกให้ได้ เพียงแต่มาคุยกับเฮา ที่ร้านหลีท่งเลยจ้ะ ร้านหลีท่งของเฮาก็อยู่ ออกไป ร้านหลีท่งก็อยู่แถวนี่แหละจ้ะนี่ ตรงเยื้องกันกับธกสเนาะธกส แล้วก็เยื้องกับบิ๊กซันนี่ละระหว่างนี่ละตรงข้ามกันเลย ให้พี่น้องเบิ่งเนาะป้ายของเฮาเนี่ยเมืองเกิ่งเลยเนี่ย ป้ายของเฮาก็ เห็นเด่นชัดเลยสีส้ม ตัวป้ายนี่ก็ ตัวทอ องค์แดงพุ่นละ ตัวหนังสือเพิ่น ร้านของเฮากะ อยู่บ่ไกลจากตัวเมืองอุดรเป็นสาขาย่อยสาขา2เลยจ้ะ มาเบิ่งที่นี่เนาะ ไปยายแตนก็ฝากพี่น้องเด้อสาขาหนองวัวซอหลีธงยนตการ ยนตการบริการทุกระดับประทับใจสวัสดีจ้า